ยกเลิกแอปเสียตังค์ สมัครใช้บริการแล้วไม่ได้ใช้งาน ไม่ต้องการให้หักรายเดือน หรือมีค่าใช้บริการเรียกเก็บจะต้องทำอย่างไร
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะแนะนำถึงวิธีการยกเลิกแอปพลิเคชันที่ติดตั้งบนมือถือ Android นะครับ แล้วปรากฏว่าเราสมัครใช้บริการรายเดือน มียอดเรียกเก็บหรือแอปเสียเงินนั่นเองนะครับ มีการเก็บเงินเราเรื่อยๆ แต่แอปนี้เราไม่ได้ใช้งานนะครับ จะจงใจสมัครหรือไม่ได้ตั้งใจจะสมัครก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ว่าเป็นแอปเสียเงินนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับ มีวิธียกเลิกที่ง่ายมาก ลองมาดูวิธีไปด้วยกันนะครับสำหรับ Android นะครับ ส่วน iOS ก็มีวิธียกเลิกเหมือนกันนะครับ โดยเข้าไปในส่วนของ ไอ ดี Apple อ่ะ มาดูวิธีฝั่ง Android กันนะครับ อย่างแรกเลยให้เพื่อนๆไปที่ Play Store ครับ เมื่อเข้าไปที่ Play Store นะครับ เลือกไปที่อีเมลของเราที่ผูกกับ Play Store นี้นะครับ เลื่อนลงไปนะครับ มาเจอคำว่าการชำระเงินและการสมัครใช้บริการนะครับ มาดูที่การสมัครใช้บริการครับ อ่ะตรงนี้ก็จะเห็นแอปพลิเคชันที่เราเคยใช้อีเมลนี้สมัครนะครับ ในการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครใช้บริการอยู่นะครับ ของผมก็จะมี สอง ตัวนี้ของเพื่อนๆอาจจะมีมากกว่า หรือมีน้อยกว่า หรือเป็นแอปพลิเคชันที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้ผมต้องการที่จะยกเลิกแอปนี้นะครับอ่าอย่าง Photo Room ผมไม่ได้ใช้งานแล้ว ตอนแรกผมตั้งใจจะสมัครมาแล้วก็ใช้งานหลังๆไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็ไม่ได้อยากโดนหักไปนะครับ วิธีแก้นะครับ ไม่อยากให้เขาเก็บเงินเราอีกต่อไป ก็เลือกไปที่แอปได้เลยครับ จิ้มไปตรงๆเลยครับ ทีนี้เราก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเจอคำว่ายกเลิกการสมัครใช้บริการ เลือกไปเลยครับ อันนี้เขาก็จะถามเหตุผลนะครับ ก็สุดแล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมก็เลือกไปฉันไม่ค่อยได้ใช้บริการนี้นะ แล้วแต่เรานะ ก็ดำเนินการต่อ อันนี้เขาก็ยังจะถามว่าเก็บการสมัครใช้บริการไว้ เราก็ยกเลิกเลยนะครับ ระบบเขาก็จะเตือนบอกระบบจะยกเลิกการสมัครใช้บริการเมื่อสิ้นสุดช่วงเวลาที่เรียกเก็บเงินวันที่ เก้า และจะไม่มีการเรียกเก็บนะ ก็เลือกที่ยกเลิกการสมัครใช้บริการนะครับ เห็นไหมก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ เขาก็จะสรุปให้นะ ก็ยกเลิกนะครับ สถานะยกเลิกนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการยกเลิกแอปเสียเงินนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ